ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี สวีดัส สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้ทำอีกแล้วจ้า ไส้กรอกอีสาน ถ้าเบิ่ง ข้อยสิเอาให้ได้ ข้อยต้องเฮ็ดให้มันแซ่บให้ได้ ข้อยสิเอารสข้อยกินนี่ล่ะพี่น้อง อันรอบแรกเฮ็ดบ่อยากพากย์เด้อ บ่อยากเว้าให้ฟัง <laughs> กินบ่ได้จ้ะ มันเค็ม <laughs> ยิว วันนี้เอาใหม่จ้า วันนี้เอาใหม่ สูตรนี่ ดัดแปลงจากมื้อนั้นจักหน่อย ลองทำใหม่นะจ๊ะ กะสิ กระเทียมกับรากผักชีกะสิส่ำเก่า แต่ว่าสิ เกลือ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊ว ซอสหอย แล้วก็อะไรนะ อีกอันนึง ผงรสดี แต่ว่าข้อยคือลืมใส่ชูรส เอ้า ข้อยว่าอยู่ มันคือบ่แซ่บรอบแรก มันบ่ได้ใส่ชูรส ครั้งนี้ก็ลืมชูรสอีกแล้วจ้า ตามสูตร เฮ็ดตามสูตรเขาเจ้าที่ให้มาก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าสิใส่ชูรสได้บัด ลืมใส่ชูรส เว้าแล้วก็เลย น้ำตาลก็ลดนะจ๊ะ ครั้งนั้นนะ ช้อนใหญ่เกินไป เค็มแฮง บัดทีนี้พอสิเว้าให้ฟังว่า ไส้เจ้าของก็ชะล่าใจ เพราะว่าเฮาซื้อไส้แบบดองเค็มมาเนาะ ล้างสองน้ำจ้า คิดว่า แต่ว่าตอนเอาเกลือ เอาออกจากแพ็คที่ซื้อมาจากแมคโครนะจ๊ะ โห เกลืออีหลี เกลืออีหลีอีหลอนี่ บัดนี้เจ้าของบ่คิดหยังเด้ ชะล่าใจ ล้างสองน้ำจ้า แช่ๆๆๆ แล้วก็ล้างๆๆ เอามาใส่รถ บัดนี้พอเอาหมูใส่แม่นบ่ โอ้โห บ่รู้จักสิเค็มเครื่อง บ่รู้จักสิเค็มไส้ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ <laughs> คนเรา ครั้งหนึ่งครั้งสองมันก็ต้องมีผิดพลาดเนาะ เพื่อสิประสบผลสำเร็จ มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ก็เฮ็ดไปนั่นล่ะ ก็ล้มลุกคลุกคลานไป แต่ว่าข้อยสิเอาให้ได้ ถ้าเบิ่งเด้อ ข้อยสิเอาให้มันแซ่บให้ได้ อันนี้สูตรมื้อนี้ข้อยก็ซิมแล้ว ถือว่าใช้ได้ แต่ลืมผงนัว ลืมผงนัวได้จั่งใดหึ ป๊าดทิโธ่ ลืมอีหลี พี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ มันขาดอีหยัง ครั้งหน้า ครั้งหน้า เดี๋ยวว่าใส่รอบถัดไปค่อยจะเพิ่มชูรสเข้าไปนะจ๊ะ ข้อยลืมชูรส ข้อยว่าอยู่ มันคือเป็นแซ่บอยู่เด้ แต่ว่าหั้นแซ่บบ่คักจั่งซี้ มันบ่สุดแหม ฮู้แล้วบัดทีนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปยาว เฮ็ดนี่คลิปแรก เพราะว่าหยัง ถ้าให้มันหมู เพราะว่าข้อยซื้อมาครั้งนั้นน่ะ ข้อยซื้อใส่ฟรีซไว้มันแข็ง ข้อยก็ถ้าให้มันจนหายแข็ง ถ้าหมูสับให้หายแข็ง ถ้าล้างไส้เนาะ ล้าง 10 น้ำ บัดนี้แช่น้ำส้มสายชูด้วย เพิ่นว่าเด้ แช่น้ำส้มสายชู ลองเบิ่งว่ามันสิเค็มบ่ เอ้า ครั้งนี้บ่เค็มเด้อจ้าพี่น้อง ซิมแล้วแซ่บ แซ่บแต่ว่ามันบ่สุด เดี๋ยวครั้งหน้าสิใส่ผงนัวเข้าไปอีก มันสิสุดบ่ แต่ถือว่า แต่รอให้มันเปรี้ยวก่อน อาจสิแซ่บกว่านี้จักหน่อยก็ได้ เพราะว่าข้อยซิมตอนข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็เอาไปนึ่งเลย พอนึ่งแล้วข้อยก็เอาไปทอดซิมเลยนะ มันก็เลย มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันหั้นบ่ทันได้สุด เพราะว่าหยัง หนึ่ง บ่ทันได้เปรี้ยว สอง เฮ้ย สงสัยลืมอันนั้นละ อันผงวิเศษนั่นละ มันจั่งสิสุด เดี๋ยวครั้งถัดไปก็จะใส่ผงวิเศษอีกนะจ๊ะ แต่คอนเฟิร์มว่าครั้งนี้ไม่เค็มกินได้ แต่ต้องรอเปรี้ยวก่อน อาจสิแซ่บก็ได้นะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย ฝากพี่น้องนี่เด้อ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยนี่เด้อพี่น้อง ข้อยอุตส่าห์เฮ็ดตั้งแต่ 9 โมง 9 โมงนี่แกะกระเทียม ข้อยบ่ได้ซื้อแบบกระเทียมแบบเขาแกะแล้วมาเนาะ ข้อยบ่ได้ไปตลาด เพราะว่ากระเทียมอยู่บ้านก็มี ข้อยก็เลยมานั่งแกะเอง แกะกระเทียม ล้างรากผักชี <laughs> เริ่มต้นตั้งแต่ 9 โมงพี่น้องเอ้ย เริ่มแต่ 9 โมง อีลุกคุกขัวอยู่กับอันไส้กรอกอีสานนี่ล่ะ จนฮอดบ่าย 2 แล้วตอนนี้ เอาลงไปมื้อนี้ เสร็จสิ้น แต่ว่าก็ใช้ได้นะจ๊ะ แต่ต้องรอเปรี้ยวก่อน ถือว่าครั้งนี้ก็อร่อยแต่ไม่สุดนี่ อันนี้ขั้นตอนการกรอกของข่อยเนาะ การ เขาเอิ้นหยังก็ อันเอาใส่ไส้นะแม่ ดันลงไป อาจจะบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อตอนนี้ เพราะว่ามันเมินแหม อันใส่เทียมอะมันเมินพี่น้อง บัดทีนี้ข่อยก็พอดันตอนกรอกข่อยก็จั่งใส่ถุงมือนะจ๊ะ ตอนแรกอันแนวกรอกนี่ก็ใหม่เนาะ มันก็ยังบ่ได้ฮู้ใจกัน ข่อยบ่ได้ฮู้ใจนาง นางบ่ได้ฮู้ใจข่อย มันก็เลยมาลุกคุกขัวอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ย อยากหัว อันเครื่องอันนี้ก็ อันดันนี่ก็ยังบ่ทันได้แบบ บ่ทันได้ บ่ฮู้จักใจกันจั่งซี้นะ เดี๋ยวนี้ แต่ว่าพอเฮ็ดไปเรื่อยๆ พัดฮู้จักใจกันแล้ว โอ้ ดันเอา ดันเอา แป๊บเดียวแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องเอ้ย ง่ายคัก รอบแรกใส่ฝาขวดดันกันว่าซั่น เพราะว่าเฮาลองเฮ็ดลองซิมเนาะ มาที่นี่ อ่ะ ครั้งถัดไปจะเอาให้แซ่บกว่านี้ รู้แล้วว่าต้องใส่หยังเพิ่ม โอ้ย ครั้งนี้เสียใจจังเลย ลืมผงวิเศษ <laughs> ครั้งถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่รู้ใจกัน ยังดันๆ ทุลังทุลังกันอยู่นะจ๊ะ พี่น้อง ไปที่นี่ ข้อยสิไปขอตัวลาแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเมืองยโสแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้เหรียญวิ่งคือเพิ่นแหน่เนาะ ก็ว่ากันไป ของฉันกับ เขาเจ้าพากันได้เหรียญวิ่ง เขาเจ้าเต้นว่าซั่นนี่ ตอนนี้ยังหยุดชะงักอยู่นะจ๊ะ เหรียญฉัน ครั้งถัดไปก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะจ๊ะ แต่เราไม่หยุดนะจ๊ะ ถึงจะไม่วิ่งแต่เราไม่หยุด เราสู้ตายอยู่แล้ว นะจ๊ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง สิเป็นแม่ค้าแล้วเด้อบาดเด้อ <laughs> แม่ค้าขายไส้กรอกอีสานพะนะ พะนะ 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 เดี๋ยวจะลองทำนะจ๊ะ แต่ครั้งนี้สวย